สายน้ำทิ้งใช้งานมาเป็นเวลานาน อาจเกิดการแตกรั่วนะครับ ขอบแตกแบบนี้ ขั้นต้นครับ ปิดน้ำระบายน้ำออกจากเครื่องซักผ้าครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังเครื่องซักผ้าเลยครับ จะมีระบบควบคุมพร้อม สายท่อน้ำทิ้งที่ต่อออกมาจากถัง เราแกะฝาหลังออกครับ เมื่อแกะฝาหลังออกเรียบร้อย เรานำสายท่อน้ำทิ้งอันเก่าออกโดยการนำตัวรัดสายท่อน้ำทิ้งออกแบบนี้ครับ และนำสายใหม่ครับที่ซื้อมาจากร้าน เส้นละไม่กี่บาทครับ 60-70 บาทนำมาเปลี่ยนเพื่อไม่ให้น้ำเลอะเทอะ เวลาปล่อยน้ำออกมาขั้นต้นเราใส่ตัวรัดท่อน้ำทิ้งเข้าไปก่อน แล้วสวมลงไป นี่ครับ แบบนี้ครับง่ายๆสำหรับวิธีการใส่ท่อน้ำทิ้งที่ขอบแตกชำรุด และนำฝาหลังเครื่องซักผ้าใส่เข้าไป เพียงเท่านี้ครับ เรื่องง่ายๆสำหรับวิธีการเปลี่ยนสายน้ำทิ้งเครื่องซักผ้า ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับ